อันนี้ก็จะพบในประเทศอังกฤษนะคะเป็นลักษณะของกฎหมายในประเทศอังกฤษอเมริกาก็ใช้นะอันนี้ระบบนี้จะมีลูกขุน ระบบนี้จะมีลักษณะมีลูกขุนนะคะระบบศาลแบบมีลูกขุน ซึ่งกฎหมาย common law นะคะหรือว่าการตัดสินตามลักษณะของ common ธรรมดาหรือว่าลักษณะของจารีตประเพณีธรรมดาเนี่ยเมืองไทยก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นลักษณะของอะไรคะ ง่ายๆมาดูตัวอย่างเช่นนะคะเช่นเมืองไทยเนี่ยเรามาชกมวยตามกติกาใช่ไหมการชกมวยคือต่อยหน้าผู้อื่นก็คือถ้าเกิดว่าตามกฎหมายเนี่ยการที่เราเอามือไปต่อยหน้าผู้อื่นเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายทำร้ายร่างกายใช่ไหมแต่ว่าชกมวยเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาในเมืองไทยก็เลยถือว่าการชกมวยตามกติกานะคะไม่ผิดกฎหมายทำร้ายร่างกายหรือว่าการที่แพทย์เนี่ยทำการผ่าตัดคนไข้โดยที่อะไรคะคนไข้ยินยอมโดยยินยอมคนไข้ยินยอมนะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าทำผิดกฎหมายทำร้ายร่างกายใช่ไหมไม่อย่างนั้นทุกแพทย์เนี่ยยิ่งเหมือนโจรเลยนะเอามีดเนี่ยไปจิ้มพุงชาวบ้านใช่ไหมไปจิ้มกรีดกรีดกรีดผ่าตัดคนอื่นเนี่ยถ้าเขาไม่ยินยอมก็ถือว่าไปทำร้ายร่างกายเขาเลยใช่ไหมแบบแหวกหัวใจมาดูมาปรับปรุงอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องการผ่าตัดคนไข้เนี่ยค่ะเขาก็ถือว่าเป็นลักษณะของกฎหมายจารีตประเพณีเป็น common law ธรรมดาว่ามันไม่ผิดกฎหมายนะการที่เอามีดไปจิ้มคนอื่นเพื่อช่วยคนอื่นเนี่ย ลักษณะต้องมีใบประกอบโรคนะถึงจะทำได้ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าหากว่าเราไม่มีกฎหมายใดนะคะมาปรับ กับคดีต่างๆก็คือมาปรับกับคดีแพ่ง ลักษณะปรับกับคดีแพ่งเช่นการฟ้องร้องค่าเสียหาย ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีแบบกฎหมายใดมาปรับมาเปรียบเทียบว่าการเสียหายประมาณนี้ควรจะใช้เงินเท่าไหร่หรือว่าควรต้องชดใช้เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ลักษณะให้ใช้อะไรคะจารีตท้องถิ่นจารีตท้องถิ่น ว่าแบบท้องถิ่นนี้เขาคิดประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้จารีตท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวตัดสินอันนี้ก็เป็นลักษณะตัวอย่างของกฎหมายจารีตประเพณีในเมืองไทยนะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเลยเราก็มีค่ะแต่ว่าเป็นลักษณะของเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใช้ไปทั้งหมดนะไม่ใช่ลักษณะเด่นทีนี้ต่อมาค่ะเมื่อกี้เรารู้จักระบบเรามาดูประเภทกันบ้าง ประเภทของกฎหมายนะคะก็จะแบ่งได้หลายแบบ ทีแรกมันจะแบ่งได้อยู่2แบบนะคะคือแบ่งตามลักษณะความสัมพันธ์ของคู่กรณีกับการนำไปใช้นั่นเองมาดูอันดับแรกก่อนอันดับแรกนะคะเป็นลักษณะการแบ่งตามความสัมพันธ์ของคู่กรณีเป็นความสัมพันธ์ของคู่กรณีนะ ความสัมพันธ์คู่กรณี อันดับหนึ่งค่ะกฎหมายเอกชนเอกชนเป็นเรื่องของอะไรคะบุคคลกับบุคคลถูกต้องไหมเรื่องของคนกับคนเช่นพวกกฎหมายแพ่งกฎหมายพาณิชย์เป็นลักษณะของความเสียหายของการค้า ถ้าเป็นกฎหมายมหาชนนะคะก็จะเป็นลักษณะของบุคคลกับรัฐ ก็เป็นพวกรัฐธรรมนูญธรรมนูญศาลสถิตยุติธรรมปกครองอาญาเรื่องกฎหมายปกครองกฎหมายอาญานะอย่าลืมนะอันนี้อาญาลักษณะนี้เป็นแพ่งนะกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญากฎหมายล้มละลายกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนั่นเองอันนี้เป็นลักษณะของ บุคคลกับรัฐนั่นเอง ซึ่งลักษณะเนี่ยค่ะก็คืออันนี้จะเป็นลักษณะ กฎหมายมหาชนนะเกี่ยวกับบุคคลกับรัฐบาลนะ ต่อมาค่ะแบบที่3คือกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศก็จะเป็นเรื่องระหว่างประเทศคือเป็นลักษณะระหว่างรัฐกับรัฐต่างประเทศเช่นเรื่องของกฎหมายการแต่งงานข้ามชาติเราไปแต่งคนฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยเราไปแต่งที่ไหนต้องทำยังไงเป็นลักษณะกฎหมายระหว่างประเทศเราต้องย้ายสัญชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรื่องของส่วนที่สัญญาต่างๆการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือว่าพิธีสารต่างๆนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ แล้วแบ่งแบบที่2คือแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ลักษณะการนำไปใช้อันนี้ก็จะมีอยู่2อันคือกฎหมายสารบัญญัตินะคะ กฎหมายสารบัญญัติกับวิธีสบัญญัติสารบัญญัติกับสบัญญัติต่างกันยังไงสารบัญญัตินะคะเอาไว้กำหนดเรื่องสิทธิหน้าที่แล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบต่างๆว่าอย่างเช่นต้องไปทำบัตรประชาชนเมื่ออายุ15ต้องไปเกณฑ์ทหารต้องอะไรคะรักในหลวงเทิดทูนสถาบัน อันนี้ก็คือสิทธิหน้าที่รับผิดชอบต่างๆเขาเรียกว่าสารบัญญัติก็คือกล่าวเป็นเรื่องของสาระต่างๆนั่นเองต่อมาค่ะวิธีสบัญญัติวิธีสบัญญัติเนี่ยน้องๆจำคำว่าวิธีไว้มันก็คือบอกเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมว่า ว่าด้วยลักษณะของวิธีการดำเนินคดีว่าการดำเนินคดีแบบนี้ต้องใช้ลักษณะยังไงบ้าง อันนี้ก็คือวิธีสบัญญัตินะคะ อันนี้คือแบ่งเป็นประเภทกฎหมายทีนี้มาดู โจทย์เกี่ยวกับประเภทกฎหมายนิดนึงเพื่อเช็คความเข้าใจของน้องๆนะ ข้อที่ถามว่าพฤติกรรมใดค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายเอกชน ลักษณะพฤติกรรมใดนะคะไม่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเอกชน ไม่เกี่ยวข้องน้องๆก็อย่าลืมนะข้อนี้ใจดีเขาวงมาให้แล้วก็วงไว้ก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง กฎหมายมหาชนขอโทษค่ะเมื่อกี้อ่านว่าเอกชนนะมหาชนนะน้องๆต้องจำ concept ให้ได้ก่อนกฎหมายมหาชนคืออะไรกฎหมายระหว่างบุคคลกับรัฐถูกต้องไหมบุคคลกับรัฐ ดูทีละข้อเลยค่ะ ช้อยข้อแรกบอกว่านายก ถูกศาลตัดสินจำคุกโทษฐานลักทรัพย์ผู้อื่นอันนี้เป็นลักษณะของคดีอะไรคะคดีอาญาถูกไหม เป็นลักษณะผู้อื่นเป็นลักษณะของคดีอาญาคดีอาญาเนี่ยเป็นลักษณะของมหาชนนะคะเพราะว่าคนฟ้องเนี่ยเป็นใครฟ้องคะเป็นลักษณะของอัยการฟ้องให้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของบุคคลกับรัฐก็คืออัยการฟ้องจำเลยอัยการกับนายกนั่นเอง เป็นเรื่องของบุคคลกับรัฐนะเป็นลักษณะของอาญาต่อมาค่ะ ข้อ2บอกว่ารัฐสภา ได้ร่วมกันบัญญัติกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งซ่อม กฎหมายการเลือกตั้งซ่อมนี่ก็เป็นเรื่องของอะไรคะเรื่องของบุคคลกับรัฐนั่นเองบุคคลกับรัฐ เรื่องของการเมืองการปกครองใช่ไหมเพราะเมื่อกี้บอกว่ากฎหมายอะไรคะกฎหมายการปกครองนะ ก็ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะข้อ3บอกว่านายคอ ได้ฟ้องร้องต่อศาลในกรณีที่ถูกเจ้าหน้าที่กักขังโดยไม่ได้กระทำความผิดใดๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของนายคอกับเจ้าหน้าที่ก็คือบุคคลกับรัฐใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องเลย ต่อมาค่ะข้อ4บอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ขอให้ไทยส่งชาวอเมริกันที่ค้าขายยาเสพติดเนี่ยไปรับโทษในประเทศนั้นๆอันนี้ก็เป็นลักษณะระหว่างรัฐบาลกับอะไรคะรัฐบาลของไทยถูกต้องไหมพอรัฐกับรัฐปุ๊บเป็นเรื่องอะไรคะระหว่างประเทศทันทีเป็นกฎหมายระหว่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นข้อ4ไม่ใช่กฎหมายมหาชนค่ะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศข้อ4ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเองว่าข้อไหนไม่ใช่กฎหมายมหาชน นะคะ ลองดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้โจทย์ค่อนข้างยาวนะโจทย์ถามว่ากฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิด ฐานลักทรัพย์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีและปรับ 6,000 บาทถามว่ากฎหมายดังกล่าวนะคะเป็นกฎหมายอยู่ในประเภทใด 1. กฎหมายสารบัญญัติ 2. กฎหมายสบัญญัติ 3. กฎหมายวิธีสารบัญญัติ 4. กฎหมายวิธีสบัญญัติ จริงๆแล้วลักษณะของการแบ่งประเภทตามลักษณะการนำไปใช้มีอยู่แค่2ประเภทใช่ไหมมีอยู่แค่2ชนิดใช่ไหมคะก็คืออะไรบ้างกฎหมายสารบัญญัติใช่ไหมคะก็คือข้อ1กับวิธีสบัญญัติข้อ1ข้อ4 2ข้อนี้ตัดทิ้งได้เลยตัดทิ้งให้ชัดๆมันไม่มีจริงในโลกนี้ค่ะน้อง สองอันนี้มันมั่ว ทีนี้เรามาดูค่ะมันมีสาระบัญญัติกับวิธีสบัญญัติใช่ไหมสาระบัญญัติก็คือกล่าวเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ต่างๆวิธีสบัญญัติกล่าวกับวิธีตัดสินว่าจะตัดสินอย่างไรนะคะซึ่ง กฎหมายไอ้คำที่พูดมาเนี่ยเป็นลักษณะของการกำหนดว่ามีการกระทำผิดเป็นหน้าที่รับผิดแล้วก็หน้าที่รับโทษใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ตรงกับกฎหมายอะไรเอ่ยสาระบัญญัตินั่นเองเป็นการกำหนดอะไรคะลักษณะของความผิดกำหนดว่าความผิดอะไร แล้วต้องอะไรคะหน้าที่รับผิดอย่างไร เป็นเรื่องของหน้าที่นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1ค่ะกฎหมายสารบัญญัตินั่นเอง ที่กลับมาดูต่อค่ะเราดูประเภทดูระบบไปแล้วเรามาดูลำดับศักดิ์กันบ้างลำดับศักดิ์นะคะก็คือบอกประมาณว่ากฎหมายอันไหนใหญ่กว่ากันเพราะว่ากฎหมายแม่หรือกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะอันไหนที่มาขัดเนี่ยให้ยกเลิกกฎหมายฉบับลูกไปนะ แล้วก็ถือว่าอันใหญ่สุดอันที่ลำดับศักดิ์ใหญ่สุดเนี่ยนะคะจะเป็นกฎหมายจริงๆถ้าอันไหนมาขัดกับอันใหญ่กว่าเนี่ยก็ถือว่าอันเล็กเนี่ยถือว่ายกเลิกไปโดยกระทันโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละอันกันค่ะอันแรกคือ รัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะที่เอาไว้ปกครองประชาชนคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเราเนี่ยก็เป็นลักษณะของ กฎหมายที่ใหญ่ที่สุด รัฐธรรมนูญนะรองลงมาก็คือพระราชบัญญัติซึ่งมันจะเทียบเท่าก็คือเท่ากับประมวลกฎหมายนั่นเองพระราชบัญญัติกับประมวลกฎหมายเนี่ยถือว่ามีศักดิ์ทางกฎหมายเนี่ยเท่ากันรองลงมาก็เป็นลักษณะของพระราชกำหนดนะคะแล้วก็พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงแล้วก็ข้อบัญญัติและเทศบัญญัติต่างๆนะคะ เช่นพวกข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเทศบัญญัติประจำเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะของการจำน้องๆจำอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆรัฐบาล จำว่ารัฐบาลนะคะ กำ ดอก กระถิน น้องงงรัฐบาลกำดอกกระถินคืออะไรรัฐบาลรัฐก็คืออะไรคะรัฐธรรมนูญ บาลก็คือบัญญัติเห็นไหมมันจะเหมือนกันว่าเหมือนพรบเนี่ยบอใบไม้รัฐบาลก็คือพรบกำก็คือพระราชกำหนดพรกใช่ไหมดอกคืออะไรคะพระราชกฤษฎีกาเห็นไหมมีดอเด็กอยู่ด้วยกัน กระก็คือกฎกระทรวง ประกาศกระทรวงเห็นไหมคะมี2อันละกฎกระทรวงประกาศกระทรวงแล้วถิ่นก็คือลักษณะของข้อบัญญัติกับเทศบัญญัติเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ กฎท้องถิ่นนะคะลักษณะของกฎท้องถิ่น นะเพราะฉะนั้น